สบายดี
สบายดีพี่น้อง วันนี้ว่าว่า สิมาเฮ็ดคอกอันกอไผ่ อันแลบลักสิตอกใส่ไม้แบบนี้นะพี่น้อง คัดไม้ไว้แบบนี้ แต่ว่าเป็นไม้ใหญ่เนี่ยเนาะปีกไม้ สิแลบไว้หลายๆก่อน ที่เอากอไผ่ให้มันน่ะนะให้เกิดนอกหลายๆ สิเอาไม้แลมคัดคัดไว้เนาะ
คีบเนี่ยเนาะเอาตัดอัน ตัดอันนั้นนะ น้ำมาจับนะ
ไปคิมเรื่องกันดิ
น้ำมองอันนะตัดได้บ่น้ำมองใครอันเปิด น้ำใดนะ
ฮะ
มองน้ำหันเปิดน้ำใดนะครับตัดได้บ่
มันเป็นครีมเป็น
โอ้ยแนวเอาเปิดหัวน้ำใดนะ
บอกมาแล้ว
หายนะ
เจ๊
ยังอยู่อยู่ในหาเรือเอาไปแล้ว
เจ๊อยู่พุ่น อยู่ ครีมอยู่เก็ตไป
สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งบ่าวไว้
อืม
อืม
ต้องปัดหอย
อืม ไม่ได้ส่งเงาผ้าเอาค่ะบ่
ไม่เหงานะ
คือเสียงเห่าคืออยู่ในโคนแถวบ้าน
นี่เขาเหงาน้ำมุดนี่
สิพามาเบิ่งบ่าวไว้เด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ด คอกกอไผ่เพิ่นสิเอาอันไม้มาแอมแอมกอไผ่สิใส่ขี้เลื่อยเนาะ กอหน่อไม้เลี้ยงเนาะงามแต่เนาะทางเนาะลำมันห่างๆกันดีเนาะ
อืม
ตัวนี้มันคือบ่ถี่กันเด้เนาะ
เรียกก่อนอีกก่อน
อืมแม่น
เดินมาทมฉันเลยเห็นไหมพี่น้อง
ขี้เลื่อยมาทมใส่ให้มันอันนั้นเด้เกิดหน่อหลายๆเนาะ กอหน่อไม้ที่เรากินมันเป็นประจำประจำเนาะ เราก็สิมาใส่ให้มัน แต่ว่ามันคืออันนั้นเนาะ มันคือเกิดมันเกิดดีบ้างอย่างถี่แหงกอตัวนี้นะ กอตัวนั้นผัดห่างเลยนะ เอาสิพามาเบิ่งมาไว้มาเป็นกำลังใจให้บ่าวไว้อินดี้เด้อพี่น้อง ก็มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ลงยามเนาะเพิ่นบ่ได้ลงไปยามบ้าน ก็เลยมาเฮ็ดเวียกอยู่ในครอบครัวเลยเนาะพี่น้องเฮ็ด ก็ก็แกกแกกเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะคนดูเนาะพี่น้องเห็นอะไรได้
ขอเพชรหากันแล้วพี่น้อง
<laughs> ก็ <laughs> ก็ดู
คนดูพี่น้อง
<laughs> เลื่อยไม้เผาไอ้มันทันแล้วเราพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนแดด
ดูจน
มันอยู่กลางแดด
นั่นน่ะเนาะเฮ็ดไปเลย
เฮาก็เลยมาเฮ็ดเวียกครอบครัวเฮานี่เลยเนาะ
น้องตัวเอง
เฮ็ดเวียกในเฮ็ดครอบครัวเรือนซ่านเนาะพี่น้อง ไปรับจ้างรับบ่ายก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดมันก็ บ่มีเนาะมีงานเนาะ แต่สำหรับนายช่างที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านเขาเจ้าก็ไปอยู่ไปรับจ้างเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเป็นช่างเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเรือนเป็นเนาะ บ่ไว้เราบ่ได้เป็นช่างเฮ็ดเรือนเราก็เฮ็ดบ่เป็นเราก็บ่ได้ไป กินบ่น้ำ
อืม มันเย็น
เห่าหัว คือมาเห่าเป็นตาตายแล้วบัดนี้ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ในโกนเว้าเรื่องหมาพี่น้อง อันไปเห่าอิหยังอยู่ในโกนนะแล้วก็มีงูบ่จัก
อืม
มันก็มานั่งเอิ่งบ่ไว้พันไม้ป๊อกๆอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาไปตอกนะ แล้วก็สิเอาขี้เลื่อยมาใส่เพื่อ เอาไม้งามขึ้นนะให้ให้บ่าวไว้ตอกไปก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปส่องมือหมาเห่าในโกนก่อนเนาะจังสิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่าวไว้อีกเทื่อหนึ่ง อืม ได้เวลาพี่น้อง ไม้ที่บ่าวไว้เราแลมไว้ เราก็เอามาตอกแล้วเนาะ เฮ้อ สายน้ำค่อย เอาแบบอยู่เหรอ
นิ่งๆเลย อยู่แน่นอน
อันที่จริงสายน้ำข่อยก็ เอามันหลอดก็บ่เป็นหยัง ก็ข่อยเอาน้ำเข้าไปหันเด้เนี่ยจะเห็ดซ้ายนะรุดเลยนั่นจะดึง แม่น เป็นโทษนั่นแหละ มาไหวก็เป็นโทษแล้วพี่น้อง ต่อกันนี้อ้อมกอไผ่เป็นสิเอาขี้เลื่อยมาใส่ เพิ่นผัดดันเป็นโทษพี่น้อง เพราะว่าสายน้ำ ข่อยเห็ดน้ำยศ <laughs> ข่อยเห็ดน้ำยศเขาก็ไผ่เนี่ยนะ แล้วมันแย่เขาไปในหันในกลางกอมันนะ แล้วมันมาต่อกันกับซ้ายตัวมันเกี่ยวอยู่ข้างนี้ แต่ในกลางกอมันก็ยศแล้วมันก็มาไล่มายศข้างนี้เนาะ บาดนี้บอกว่าผมมาถอดออกซะเป็นโทษซะบอกไว้กะ เพราะว่าข่อยก็เอาขี้เลื่อยถมไว้เลยเด้ ในกลางกอมันนะ มันก็จะเลยมันก็จังจะว่าสุ่มสองขางหั่นเด้ ของข่อยให้เพชรมันสุ่มสองขาง เฮ็ดตีวงกว้างเลยบ่
อืม
เพื่ออนาคตบ่เนี่ย
เออได้แล้วผมใส่เงิน
มาไว้เฮ็ดเพื่ออนาคตพี่น้องเอ้ย เพื่ออนาคตก็หน่อไม้ใหญ่ออกมาฮอดนี้
เออมันก็สิได้ปรุงว่ามันวัดแน่
อื อืม
ยังเห็นครับ
เวลาเปิดหน้ามันก็สิยศเนาะ กดเพื่อข่อยเห็ดมันเป็นหลี่หลี่ไว้นะพี่น้องค่ะมันไปยศในนี้เนาะ พัดสอดเข้าไว้ในนี้ไว้ต่อกันกับถอตัวนะ โทษมหัน โอ้ยจำมันยัง มันบินขึ้นห้องกกโอ้ พวกข้อพวกนี้นะ ยำ มันบินเขายามกลางคืนมันนอนอยู่ต้นข้อ ต่อก้อนต่อเข้าไป
เลือกเรือมาใส่เลยนะ
หึ
อ่าสาวเราก็เอาเรือมาใส่คือสีห้าไว้ข้างๆนี้
นี่อีกข้างนี่ นี่อีกข้างนี่เนาะ มาไว มาแล้วเนาะเสียมอยู่เพื่อนเด้พันดาดำสีดำเด้
ไปเปลี่ยนใหม่เร็วๆเฉพาะคุดอีหยังจังบ่ได้อีน่ะ ว่ามันอันอื่นมันบ่มีบ่
อืม
เอาบัดเอาของมีคู่ก็วีระดา แต่ตรงนี้
อันนั้นเลอะตัวนี้ เอายับลงอีกบ่
เปลี่ยนใหม่
เอายับลงอีกว่าหรือคุดมัน
แล้วชอบของยังคืออยู่จริงมั้ง
เอามาครบเขากอเตย มาตัดมันบ่ โอ้ยนางปังนี่กันเนาะ เอามาตำเขา เหลืออีกด้านเดียวว่าบัดนี้
นี่ที่เอาข้างนี้เลยเลยใส่แบบ
อืม
แบบนี้เลย
อืม นี่เด้เสียมแพนด้านี่นะ สามดวง มีเสียมได้พี่น้องแผ่นผู้วีมีคนละดวงเสียมเพิ่น หอยคุดจิหล่อ แมงขนุนเนาะ
อีกครั้งนึงแบบ อีกครั้งนึง
นี่อีกข้างหนึ่ง
อันนั้นใส่ก็ได้
อ่าใส่คือกัน มาไว้ไปแบกเอาปีกแปนมาใส่ มาแล้วมาแล้ว เพิ่นก็สิใส่เบิดสามกอเลยพี่น้องเพิ่นมีกอหน่อไม้อยู่สี่กอเออสามกอเนาะเลี้ยงน้อง สิว่ามีกอหน่อไม้สามกอใส่สี่เนาะ บ่เป็นไปบ่ได้ แล้วเราก็สิเอามาใส่บัดนี้ เดี๋ยวไว้เอามาต่อนะมันบ่พอ เอาตัวนี้ไปต่อ ได้บ่
แล้ว
เราก็สิเอาขี้เลื่อยใส่แล้ว น้ำกินเบิดปี อืม อืม สิเอามาใส่นะอย่าลืมแปรงสายน้ำยศให้ขอน้ำเด้อ คนดูเนาะพี่น้อง ก็สิอยู่ซื่อๆบ่เป็นประมาณนี้แหละเนาะ ยามกลางเว้นฮ้อนแดดก็หาเฮ็ดเวียกแถวห่ม ยามมื้อแลงห่มแหน่ก็ไปเลื่อยไม้พร้าวเพื่ออนาคต
มีความคิดแล้วบ่
ก็อ้อมเบิดสี่แจนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงก่อนนะพี่น้องขอลาลงเพียงส่ำนี้เนาะมัดบ่ไว้แกอันเออสุกเอาขี้เลื่อยมาใส่ให้จังสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึง คลิปนี้ก็จบลงก่อนนะน้องวิ
สบายดี
ไปใช้
มาหา
อ๋อ
ป้ออยาก
อันล่าคลิปให้พอไว้หน่อย
เออลืมเลยเด้อพี่น้องเลย ว่าวไปว่าวไปว่าวไปก็ลืมเนาะ
ลืม ลืมหยัง
ลืม
เอาก็ว่าเขาจบลงสำนี้เด้อพี่น้องขอบใจที่เข้ามาติดตาม อ่ะว่าได้เลย
เออขอบใจเด้อพี่น้องที่เขามาติดตาม
แนมมาพี่
ที่เขามาติดตาม
โอ้ยมืด อ่ะขอจบลงเพียงสำนี้เนาะเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้า
เห็ดหนอนก็ยังบ่ได้